กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
เจริญพร ญาติโยมที่ฟังรายการโจพารวย ก็หาขอให้ อ่าร่ำให้รวยสุขสุขคนดื้อ ได้ฟังรายการโจพารวยก็ได้ อย่าทุกข์อย่ายากอย่าจนอย่าเศร้าอย่าหมอง อย่ามีแนวของอกของใจให้ม่วนซื่นสู้แซวอยู่ตลอด รายการนี้ โจพารวยเป็นผู้ติดตามเลข ที่แม่นๆมาให้ญาติโยมผู้เป็น เอฟ ซี ผู้ได้ยิน รายการโจพารวยผู้ได้มี เลขดีเลขแม่น เลขเที่ยวเงิน เหรียญหารายการที่หาเฮ็ดเอา ได้แม่นๆก็มาบอกโจได้สื่อสาร ได้บุญต่อบุญ เงินเที่ยว จังสี่เฮ็ดเงินเฮือเงินบักข้อเพิ่นเฮ็ดแม่นๆจังสี่ผู้ใดมี เฮ็ดได้ก็ติดต่อโจพารวยเด้อให้บอกญาติโยมบอกเป็น ท่านต่อไป ผู้ใดท่าแป้ง ต้นไม้ต้นไหลมื้อนั่นละผู้ใด เอาอยู่หู้บึงเอาอยู่ไสกาซามขอให้แม่น โจเล่าเป็นผู้สื่อสารสื่อบอกบุญ ให้บุญต่อบุญให้ ญาติโยมผู้เพิ่นทุกข์เพิ่นยากผู้เพิ่นบ่มีอยากมีกินเพิ่นก็หวังพึ่งตัวนี้เศรษฐกิจบ่ดี อ่าเพราะว่า ผู้บ่มีงานทำตกงาน ก็หวังพึ่งเทพบุตรเทวดาหวังพึ่ง ทางรัฐทางบุญกุศล อันนี้ก็ได้จะเป็นของธรรมดา ประเทศใดก็มักเสี่ยงโชคบอนรัฐประเทศไทย คำว่าฝัน มันก็บ่มีผู้ฝันแน่ตอบมาตลอดไปบ่มีผู้คำนวณเลข ได้ตลอดไป บ่มีไผเลขดับอยู่ตลอดไปมันก็ต้องมีผิดพลาด พอของบ่มีหัก นี่ก็ได้เอาเสื้อเน็ตโจ เว้าสู่ญาติโยมฟังเด้อ เอฟ ซี ของเอฟโจสู่ผู้สุคนให้มีแต่ความสุขความเจริญนาวเสื้อเน็ตโจบัดนี้
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะ เอ่อลาวเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาก็คือ วันที่ยี่สิบสี่เนาะ เลขมันออกสองศูนย์สองหนึ่งสามสาม สามตัวคือหนึ่งสามสามสองตัวล่างก็คือสองหนึ่งเนาะค่ะ ปรากฏว่า ให้มาสามหนึ่งเนาะค่ะปู่ แต้มเดียว
อ่า
นี้หนึ่งแต้มเนาะค่ะโอ้ย <laughs> หลอดปวงไปเนาะ เนาะเลขที่โจเฮ็ดไว้ก็มาหนึ่งตัวเดียวเนาะค่ะ แล้วก็งวดที่ผ่านมานี่ก็ถือว่า อ่าสุยแต้มหนึ่งเอ้าแต่ว่าเลขดับบนตรงๆนี่เอาอยู่เนาะค่ะ ดับบนตรงๆบ่มีสามสามแล้วก็หลักหน่วยดับแปดก็บ่มีแปดเนาะค่ะแล้วก็ดับล่างตรงๆของปู่ก็เอาอยู่เบิดบ่มีสองหนึ่งเนาะค่ะมีแต่สามหนึ่งเลขดับมันสิออกได้จั่งใดปู่สามหนึ่ง
จักแล้ว
เลขดับให้สามหนึ่งมันออกสองหนึ่งโอ้เลขดับปู่นี่อยู่ดีคักเด้อหลักหน่วย
อืม มันก็
ล่างดับสองก็บ่บ่มีสองแม่นบ่รับหนึ่งดับเอ้ยสุยแต้ม <laughs> หลักหน่วยล่างดับสอง
เออ
หลักหน่วยล่างเป็นหนึ่งเนาะค่ะออกส่วนหลักสิบล่างดับหกก็บ่มีหกอีหลีก็เป็นสองแทนเนาะค่ะโอ้
อืม อืม อ่า
ช่วงนี้ดับดับอยู่ดีมากๆเนาะค่ะปู่เนาะสุดยอด
อืม
ก็เลย
มันก็หาอยู่มันก็ธรรมดาหาบ่อยู่ก็มีมันก็เป็นของของธรรมชาติว่าบ่มีผู้ใดดับอยู่ตลอดดอกให้พิจารณาเขาลงหมดสุลูอย่าไปว่ามันอยู่มันสิเป็นเสียเงินยอดปู่ละคันบ่ว่าดับของปู่ได้เงินแล้วนี่ก็เคยได้ยินอยู่เด้ก็ถือว่าบอกอยู่ว่าจะไปเสือเลขดับเสือความฝันเจ้าของเจ้าของมีโชคก็ซื้อจังไดก็ถืออย่าไปว่าเลขดับผู้ใดบ่มีโชคซื้อลงไปลงทุนขาดทุนซ้ำอันนี้ก็ได้มันเดียวกับบุญอันนี้ก็ได้พิจารณาสักก่อนยังซื้อ
บัดนี้ฝันดีบ่ค่ะปู่เว้าให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังแหน่ค่ะปู่
ฝันก็ฝันประหลาดแล้วฝันเห็นน้องน้ำน้ำก็น้ำไหลมาจากคุณเหลียวทางบ้านสอนสินไส้เป็นห้วยชลประทานเขาเอิ้นวังวังหมาอ่าวังหมาอยู่บ้านปูนั่นแหละอยู่ฟังห้วยเป็นหยังจังเอิ้นวังหมาหมามันลอยขามบ่วิดหมาตายมันก็เลยไหลวนอยู่หันเป็นน้ำหันเขาเจ้าก็เรียกวังหมาหมาตายใส่กันแหละก็ฝันเห็นไม้มันเป็นไม้อ่าทอนบ่มีงามีหยังคือไม้ลำเดียวนั่นแหละมันแลนอ่าไม้แลนเองนั่นน่ะมันนั่นน่ะลอยน้ำเองน่ะพุ่งจากแลนคือเหือแลนขึ้นโคกก็แลนบ้านเอาไม้คือจังแลนได้บ่มีผู้จูงบ่มีผู้ไปเฮ็ดหยังคือแลนได้จะเด้เลยคิดว่าไม้แลนพาน้ำเหลียวมาเงาไม้เพิ่นสิกู้ขึ้นมาแล้วเพิ่นจมน้ำมุดน้ำเองเอาแม่นนี่หยังคือเฮ็ดจังซี่ว่าซั่น ก็เลยว่าบัดนี้ก็เลยเหลียวไปเห็นบักผู้ใหญ่บ้านมันเกิดพ่อสอสิบสามปีจอ หลานนี่ละหลานเคยว่าไง มันไปเอาปลาใส่กระสอบปานนี่ปลาเป็นเขาย่างแล้วเป็นอ่าว่าเขาตัดเป็นทอนเป็นทอนนั่นแหละไปแต่ว่าที่แห้งมันแห้งมันจะเป็นหักก็เราแค่แล้วมันยัดใส่สอบไปอ้าว ผู้ใหญ่บ้านมันเก็บปลาที่ว่าเขาย่างแล้วใส่สอบมันจะไปใส่นอสั่นนี่ก็เลยเสด็จ นี่แหละความฝันจักสิเป็นเลขเป็นเบอร์บ่เป็นเลขเป็นเบอร์ก็บ่รู้ แนวฝันเนาะ มันเป็นได้ ก็ความฝันของไผของมัน มันก็บอก บ่ได้ เพราะงั้นมันก็จำหน้าว่าว่าละสองหนึ่งมันก็ออกสองหนึ่ง นั่นแหละมันก็เป็นดวงไผดวงมันโศกไผโศกมัน อันนี้ก็ได้แต่ว่า ดับแท้ๆมันอยู่แท้ละ อ่ะ
ก็กันมาทีหลัง
มันอยู่แท้ๆละเรื่องดับนี่ว่ามัน มี เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อไป เอาขึ้นดับนี่เด้อเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือน้าว่าบอกเมียมันล่ะกันบอกบ่เอาดิ บ่เอาแท้ๆมันก็เลยเป็นการ เตียงอันนี้ตีว่าจังได ก็ญาติโยมตีเอาเบิ้ง พอฝันจังสั้น ฝันเห็นจังสั้นมันก็เลยเป็น เป็นเลขบ่เป็นเลขก็บ่รู้แล้วบ้านนี้ก็ได้ เอาบ้านเลขที่เขามันหกสอง นั่นแหละ อายุมันหาสิบห้า หาสิบหกอย่าง แต่ว่าปูนี่ตี ปลาตายนี่ตูปูตีเป็นศูนย์
คันซั่น
น้ำนี่เป็นหนึ่ง
จ้ะ
อ่า
วิ่งรูดตัวใดค่ะปู่
ปลาตายนี่ มันก็ตีเป็น อ่าวิ่งลูดนี่ มันปลากระสอบซี่แต่มันก็วิ่งวิ่งซี่ไปเพราะว่ากระสอบสี่เหลี่ยม
วิ่ง
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
วิ่งรูดสี่ร่องศูนย์บ่จ้ะหรือจังใด
ล่องหนึ่ง
วิ่งรูดสี่ร่องหนึ่งแม่นอยู่บ่
ไม่ อ่า แมน มันมักสามตัวละมักศูนย์หนึ่งสี่นั่นแหละ พอน้ำเป็นหนึ่งไม่ก็เป็นหนึ่ง นี่แหละก็เรียกว่าวิ่ง วิ่งสี่กระสอบสี่
อืม เอา
เออ
สองกับหนึ่งนะ สองกับศูนย์
แมนวิ่งเนื้อวิ่งเนื้อ
อะ เลขโจเฮ็ดออกมาได้ห้าหกสองศูนย์เด้อปู่
มันก็จักสิแน่บ่แน่ละอันเลขนั้นคำนวณก็ธรรมดา
จ้ะ เอาความฝันนี่ล่ะเนาะค่ะปู่ เอาบาดนี้พ่อสอเกิดของเงินพ่อใหญ่นี่เพิ่น
สิบสาม
ฮะ
สิบสามสิบสามสิบสามปีจอสิบสาม
สองพันห้าร้อยสิบสามบ่จ้ะ
แม่นมาเลขที่มันหกสองถามแล้ว
อืมเพิ่นหอบ
เขาว่าแม่นสองหกมาเลขที่สองหก
เพิ่นหอบป่าอยู่บ้านเพิ่นบ่ปู่
บ่อยู่ห้วย
เพิ่นบ่ได้อยู่บ้านเพิ่น
บ่ไปเห็นอยู่ห้วยมองนั่นละมองไม้ลอยน้ำเองนั่นละ
มันสิเกี่ยวกับบ้านเลขที่อยู่ซั่นบ่เพิ่นบ่ได้
ก็แล้วก็บ่รู้แล้วแต่ว่ามันมันได้อยู่ห้วยมันไปเอาปลาเป็นสอบ
สองห้าหนึ่งสาม
ปลาที่ ที่เขาจะ
อืม
อืม
อายุเท่าใดบัดนี้ปู่
ปีจอมันก็ห้าสิบห้านั่นแล้วห้าสิบหกย่าง
อายุห้าสิบห้าเนาะค่ะปู่
เออ
อายุเพิ่นได้ห้าสิบห้าเอ้าเพื่อไว้ก็คือห้าสิบหกเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่ น
จ้ะเพื่อห้าสิบหกบ้านเลข
เออ
บ้านเลขที่เพิ่นสิเอาอยู่บ่บ่เกี่ยวกับบ้านเลขที่ที่ฝันเพิ่นอยู่ห้วยบ่ได้อยู่บ้านเพิ่น
โทเออบ่ได้อยู่บ้านก็บ่เป็นหยัง
บัดนี้อันนั้นปลาปลาตายหอบปลาตายใส่เต็มสอบอยู่
อืม เออก็
อยู่ขอนไม้ปลาอยู่ในขอนไม้ว่าติค่ะปู่
พอจักเอามาแต่ไสมันยัดใส่สอบแต่ว่าขอนไม้มันแล่นเอง
อ๋อขอน
เพราะว่ามันฤทธิ์แสดงฤทธิ์นั่นละ
จ้ะ
แล่นจวดเอาไม้จังได๋จังบ่มีคนมาดึงแล่นขึ้นถึงโคกแล่นเข้าป่าเข้าป่าน้ำไปซั่นห้วยเรียกก็ดินดึกลัดศูนย์ให้มันนั่นนะ
จ้ะ
มันเลยอยู่มาเฮ็ดใส่กูติภาษาทำนี่ว่าซั่นก็เลยเสดิร์ดขึ้นน่ะ
โอ้ฝันตีใดนี่ค่ะปู่
ประมาณตีหนึ่งกว่าเพราะว่านั่งสมาธิหกหกทุ่ม
อืมหลังจากปู่เบิ่งอันนั้นให้แล้วแม่นบ่
เออเบิ่งแล้ว
เออเอา เอาคนนั้นเข้าใจแล้วก็คืออ่าขอนไม้อันนี้แสดงฤทธิ์เดชนี่สิมาจากอันใดล่ะปู่ของ
ผีห่วยนั่นละ
ผีห้วย
มันสิเฮ็ดใส่นั่นละมันก็สิว่ามีฤทธิ์หลายนั่นละมันจังเฮ็ดไม้แล่นต้นไม้เนาะบ่มีบ่มีงามีหยังแล่นลูดขึ้นฮอดถึงโคกเลยเอาก้อนดินดึงลัดมันก็เลยอยู่มึงสิมาเฮ็ดใส่กูติภาษาซำนี้กูเต็มขึ้นฟ้าดิว่าซั่นความสูงก็เลยคิดว่ามันถึงศูนย์ถึงหนึ่งถึงสี่เท่านั้นแหล้ว
อืม เอาบัดนี้ก็
ไม่แลนน้ำน้ำน้ำมันก็เป็นหนึ่งนะ
แต่ว่าอันนี้ขอนไม้สิตีเอาอยู่บ่ปู่ ถ้าเพิ่นบอกเลข
ตีเป็นหนึ่งแล้ว
หนึ่ง หนึ่งอิหยังบัดนี้
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
หนึ่งศูนย์และหนึ่งสี่เนาะค่ะปู่เนาะ
เออหนึ่งแปดพระ
หนึ่งแปดจ้ะ
เออว่าศูนย์สี่
ศูนย์สี่ค่ะ
อืมแล้วก็สี่แปด
สี่แปดจ้ะ
อืม สี่แปดสี่ มันก็มีเท่านั้นแหล้วที่ตีเอา สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่แปดแปดสี่ ปลาก็เป็นแปด ขาตายเป็นศูนย์แปดศูนย์ตัวหนึ่ง
อ่ะ ศูนย์แปดเนาะจ้ะปู่หรือแปดศูนย์ค่ะ
อืม อ่า เท่านั้นแหละบ่หลายตัวหลายเขาเจ้าของว่าหลายตัวอยู่
อืม <laughs>
อืม
เนาะ ศูนย์แปดตีตามความฝันเนาะค่ะมันเป็นวงกว้างเนาะ
ตีความฝันบ่ได้ไปคำนวณ
จ้ะ อ่ะ
เออ
อันนั้นเพิ่นเกิดพศสองห้าหนึ่งสามเนาะค่ะ
อืม
บัดนี้อายุห้าสิบห้าห้าสิบหก
แม่น
มาหอบป่าอยู่ห้วย ห้วยห้าห้วยหกบ่ปู่ <laughs> ไปอีกนี่มัน
อืมบ่บ่ไปตีไปดอกเขาสิว่า
แห้งหลายไปหน้าเนาะ
มันหลายดิหลวงพ่อยัดเลยว่านับขนใช้น้ำดีว่าดิ
<laughs> เอาเอาบัดนี้เน้นตัวใดจ้ะห้าห้าหนึ่งสามห้า
อ่าเน้น เน้นนี่คือ สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ศูนย์สี่ค่ะ
เออล่องแปดสี่สี่แปด
ลองกับสี่แปดเนาะ
อืม
แต่ว่าขอนไม้มาแสดงปาฏิหาริย์นี่ก็เลยบ่รู้ว่า ขอนก็เป็นหนึ่งเนาะ
เออ แมนเป็นหนึ่งละน้ำก็เป็นหนึ่ง
อืม เอาบัดนี้ ปู่นี่แข็งคักนี่ปู่
เออ
ปู่อย่าลืมไปถามน้องนะว่าเด้อช่วงบ่ายเลิกโรงเรียนนี่
ส่งบายไปแล้ว
เพราะว่าเราบอกแม่เราสองหนึ่งหนึ่งสองไหมแต่ว่าแม่เราบ่ซื้อเนาะ อ้อยอ้อยเอาตรง
แม่นบอกยายยายถามว่าแม่ทุกข์ว่ายาก
จ้ะ
ให้แม่ได้รถเก๋งขี่ไปเฮ็ดงานนี่เปียงสองหนึ่ง
ต้อง
ออกจริงไหม การเบ้าเล่าหัวนี่กันว่าแม่นอีหลีบ่หัวบัดนี้แม่นอีหลีบ่สอนความยายด้วยบัดนี้
<laughs> แนวเราก็ อนุบาลหนึ่งเนาะกับปู่เนาะเพิ่ง
เออ
เอ่อสามขวบหนึ่งแม่นบ่เด็กก็ได้
ขานเถาะมาลุงมาเสียงเลยสี่ขวบเลยดิ
โอ้ เข้าอนุบาลหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็ของน้องนาวาเนาะ เราบอกเวลาเราพูดดีๆครับเราเราบอกเลขแม่นๆเนาะ เราสิสงสารแม่เราตัว
อืม
เรา
แม่น
เราสงสารแม่เราว่าแม่เราลำบาก เพิ่นรู้จักอยู่บ่แม่นว่าบ่รู้จักเนาะรู้จักภาษารู้จักความอยู่
อืม เออ อืม
บัดนี้อั่นเลขดับบนตรงๆเนาะค่ะปู่
ดับบนตรงๆศูนย์สาม
ศูนย์สามค่ะ
หนึ่งสาม
หนึ่งสามค่ะ
ไล่ฮอดอ่า เก้าสามพุ่นละไล่ไปเลยสองสาม
สองสาม สี่สาม
สี่สามห้าสามหกสามไล่ไปเลย
สี่สามห้าสาม หกสาม เจ็ดสาม
เจ็ดสามแปดสามเก้าสาม
แปดสาม
สามสาม
เก้าสาม
เออ
แล้วก็สามสาม
แมน
บัดนี้
ดับหลักหน่วยบนดับสาม
เอา ดับหลักหน่วยบนเลขสามตัวเดียวเนาะค่ะปูเนาะ
เออ
เอาไปหลายกว่านี้เต็มหน้าแล้วคันคันผู้ใดบ่เห็นต้องอาใส่แว่นตาขยายเบิ่งแหน่เด้อเลขดับมันตัวเล็กแหน่จักหน่อย
เต็ม เออ
ฟังเสียงเอาก็ได้เนาะค่ะดับล่างตรง
กะ มันกัดหามันดับอยู่หาบ่อยู่ก็มี
ดับล่างตรงๆค่ะปูตัวใดจ้ะ
ล่างตรงตรงมันก็มีสามสี่
สามสี่จ้ะ
แล้วก็ สี่ห้า
สี่ห้าค่ะ
ห้าหก
ห้าหกค่ะ
อ่า หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะ
แปดเก้า
แปดเก้าค่ะ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ค่ะ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งค่ะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองค่ะ
สองสาม
สองสามค่ะ
ดับหลักหน่วยล่างดับหนึ่ง
หลักหน่วยล่างเนาะค่ะ
อืมดับหลักสิบ
หนึ่ง
นะดับหลักสิบดับสอง
จ้ะ เดี๋ยวขยาย
แขกมากเต็มเยอะเนี่ย
แป๊บหนึ่งเด้อ
กำลังถ่า
ได้ค่ะปูสิแล้วแล้ว
อืม
เดี๋ยวทวนแป๊บเดียวเนาะค่ะ
จ้า
แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ของหลวงปู่เนาะตามความฝัน วิ่งรูดสี่รองหนึ่งเน้นที่สี่พ่อสอที่ฝันเห็นอัน
อืม
อ่าพอคนนี้ก็คือสองห้าหนึ่งสามเพิ่นเอาปลาใส่กระสอบอยู่ลำห้วยเนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า
กระสอบหนึ่งใบนั่นแม่น
อ่า
เกิดสองห้าหนึ่งสามอายุห้าสิบห้าย่างห้าสิบหกเนาะค่ะ แล้วก็ ที่ปู่จับให้ตามแนวความฝันก็มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด ศูนย์สี่แล้วก็สี่แปด ศูนย์แปดเนาะจ้ะ ขอนไม้
อืม
เอ่อขอนไม้แสดงปาฏิหาริย์ปู่เลยตีหนึ่งด้วยเนาะ แล้วก็เลขที่จับมีห้ามีหกมีสองมีศูนย์นะคะชอบก็ตามบ่ชอบก็บ่ต้องเบิ่งนะบ่เอาก็ได้ค่ะดูไปดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะค่ะ
เออ
ส่วนเลขดับเนาะ
จ้า
อ่ะ
อืม
ขยายใหญ่ให้เนาะ เห็นชัดบ่ค่ะบ่ชัดก็ใส่แว่นตานำแน่เด้อ เพราะว่ามันตัวเล็กนิดนึงแต่ว่าดับตรงๆเนาะค่ะคือดับบนตรงๆไม่เกี่ยวกับตัวกลับ ก็คือศูนย์สามหนึ่งสาม
เออ
สองสาม สี่สาม ห้าสาม หกสาม เจ็ดสาม แปดสาม เก้าสาม
จ้า
สามสามหลักหน่วย
จ้า
หลักหน่วยเนาะค่ะ ของล่าง
จ้า
ก็คือดับสามเนาะค่ะปู
จ้า
บัดนี้ก็ ดับล่างตรงอุ้ยบ่แม่นพูดผิดดับหน่วยหลักหน่วยบนตรงๆขออภัยหน่อย ดับหลักหน่วยบนตรงๆก็คือสามเม็ดเดียวเนาะจ้ะ ส่วนดับล่างตรงๆมีสามสี่สี่ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
จ้า
หนึ่งสองสองสามเนาะจ้ะ ดับหลัก
จ้า
ดับหลักหน่วยล่างหนึ่ง ดับหลักสิบล่างคือสองเนาะ ถูกต้องนะคะปู
จ้า อืมเอาญาติโยมผู้ถูกฟังที่ฟังรายการโจพารวยก็ขอ
จ้ะ
ร่ำให้รวยสู่ผู้ทุกคนเด้ออย่าทุกข์อย่ายากอย่าจนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าหนาวคอตายหงก็อย่ามากำมากายคอรถสลดต่ำก็อย่ามากำมากายคอรถฟ้าภาคพิสุทธิ์อันตรายทั้งปวง ให้แตกสลายสู่ผู้ทุกคนเด้อผู้ได้ฟังรายการโจพารวยก็ได้ มีเคราะห์หายมีเข็นเขียนหายมีกรรมกรรมหายเวียนเวียนหายอันตรายทั้งปวงให้แตกมีแต่สุขแต่ใส่จิตหน้างาเงินได้เงินคิดหาทองได้ทองเงินทองไหลที่มาได้กินได้ท่านได้สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิวิหารสร้างแบงตู้โขงสร้างกฐินผ้าป่าซื้อของซื้อกองซื้อระฆังถวายวัดให้ได้เข้าครบเก้าวัดเด้อจังไป จิตคดค้นมันตายบ่เป็น เฮาสร้างไว้เฮาก็ได้ไปเสวยสุขในภพภาพหน้าก็ขอให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนเด้อเกิดชาติใดไว้และเกิดให้งามกว่าหมู่ในโลกนี้ เกิดชาติใดไว้หนุ่มก็ให้สาวนี่ก็งามกว่าหมู่ในโลกนี้เกิดชาติใดไว้ชราก็งามกว่าหมู่ในโลกนี้เกิดชาติใดกองเงินพอภูเขาอยู่หลังหน้าบ้านเกิดชาติใดกองทองคำพอภูเขาอยู่ทางหลังบ้านสนุกกินสนุกใส่ สนุกอ่าสนุกใส่สนุกกินสนุกทานอ่าสนุกอายุมันคนยืนสู่ผู้สุคนเด้อเฉพาะเบิ่งรายการจูผ้ารวยก็ได้สาธุ
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่
จ้า
กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะแนวทางเราเพื่อนบ้านข้ามโขงไปเมื่อแรกเนาะค่ะก็มาขออนุญาต ขอความฝันเนาะค่ะให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวยได้รับชมรับฟังกัน แล้วก็ เอฟ ซี สายบุญของปู่เนาะค่ะ ร่วมบุญร่วมทานมากับปู่เนาะได้รับชมกันผู้ที่รอคอยทั้งในประเทศและต่างประเทศ เอา ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ก็กราบขอบพระคุณหลายๆผู้ใดที่เข้ามาดูรับชมรับฟังแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอด ก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้เนาะกดติดตามให้ขอให้แตกสามตัวสองตัวล่างมือแรง เนาะค่ะซื้อสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกทุกๆรางวัลที่มีขอให้รวยขอให้รวยเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ